กรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ต้องนำความผาสุก มาให้พี่น้องประชาชนให้จงได้นะครับการ ประชุมคณะกรรมาธิการการปกครอง วันนี้ได้พิจารณาเรื่อง ของสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงอาชีพแห่งประเทศไทย ที่ ได้ร้องขอให้ กรรมาธิการการปกครองได้เชิญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับมาพิจารณาให้เนื่องจากอาชีพในการที่จะนำความ งดงามความสนุกสนานจนถึงอาชีพ ที่คณะ กรรมการ บันเทิงอาชีพแห่งประเทศไทยเนี่ย ได้สร้างสรรค์มา ด้วยยาวนานและจน ยุติไปในช่วงที่เกิดปัญหาโควิด แล้วก็เริ่มได้รับ การเปิดให้จัดการแสดงได้บ้างนะครับในช่วงของ ขณะนี้ แล้วก็ยังเห็นว่ามีความที่ คณะ จะต้องทำการไปเปิดอยู่ทั่วประเทศนะครับแต่ว่าบางแห่งก็จะมีข้อปัญหาการได้รับการอนุญาตบ้างไม่ได้อนุญาตบ้างหรือทำให้การพิจารณาในการจัด ไม่ค่อยเรียบร้อยและเป็นอุปสรรค เพราะนั้นคณะกรรมาธิการได้เชิญท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านมอบหมายให้ท่านรองปลัดมาแทน แล้วเชิญท่าน อธิบดีกรมการปกครอง ท่านก็ได้มอบหมายให้ ท่าน คนที่เป็นผู้ที่เข้าใจกับเรื่อง ของงานปกครองที่ ช่วยกำกับดูแล ท่านนายอำเภอ ทั่วประเทศนะครับ ส่วนท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ท่าน ก็กำกับดูแลโดยตรงก็คือท่านผู้ว่าการจังหวัด และขณะเดียวกันของ ทางกรุงเทพมหานครก็ได้ส่งท่านรอง ผู้ว่าที่เกี่ยวข้องมาช่วย ให้ อะไรที่ขัดข้องเกี่ยวกับของกรม ของ กรุงเทพมหานครก็จะช่วยกันพิจารณา วันนี้ก็ได้รับความร่วม มืออย่างยิ่ง และคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับ ผมเชื่อว่า ภายในช่วงเวลาที่ผมให้เวลาประมาณสักอย่าให้เกินหนึ่งสัปดาห์นี่ให้ทบทวนทำการเปิด การใช้เวลา ในการที่จะแสดงก็ดี การจัด สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรักษาความ ที่ไม่ให้เกิดโรค โควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างมีคุณภาพ แล้วก็มั่นใจว่า จะทำให้เกิดความผาสุกให้ได้กับพี่น้องประชาชน นะครับ เพราะนั้นโดยเรื่องที่เกี่ยวข้องก็คือ ผู้ว่าทุกจังหวัด ครับก็ต้องให้ความร่วมมือ แล้วทางส่วนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับงานของการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็ต้องได้รับการร่วมมืออย่างยิ่งจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัด ซึ่งผมว่าเข้าใจว่ายังเหลืออีกเพียงเล็กน้อยที่จะต้องติดตาม ในการ มาซักซ้อมการปฏิบัติงานกับทางฝ่าย ของงานของ การรักษาความสงบคือฝ่ายราชการตำรวจนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าจะ เชิญประชุมในสัปดาห์ต่อไปแล้ว
ภายภายภายในหนึ่งสัปดาห์นักร้องนักดนตรีผู้ที่มีอาชีพอยู่ในแวดวงบันเทิงจะได้รับคำตอบกับการ
คือจะต้องไม่มีการไม่อนุญาตนะครับในผู้มีหน้าที่ในการอนุญาตทุกงานนะครับแล้วก็สถานที่ที่เปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
การปฏิบัติการที่มันขัดแย้งต่อความรู้สึก ซึ่งเป็นเรื่องปกติตั้งแต่ยังไม่เกิดโรคโควิด แต่ว่าพอเกิดแล้วนี่การเกื้อกูลการจัดที่จัดทางอะไรทั้งหลายนี่ต้องทำให้สอดคล้องกับภาวะที่มันเปลี่ยนไปให้ได้ให้ทันต่อสถานการณ์ เพราะการที่จะมีผู้แสดงมีเครื่องไม้เครื่องมือของเครื่องดนตรีต่างๆนี่มันลงทุนอย่างมากมาย และเขาจะเก็บไว้เฉยๆแล้วบรรดา คนที่เป็นผู้ทำงานของคณะแต่ละคณะนี่ก็เป็นหลายร้อยคนนะครับที่เขาแสดงกันอยู่
เขาก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะท่านเนาะ
ก็ ก็ต้องพยายามสนับสนุนเขาให้เขาได้มีงาน
ได้มีงาน
แล้วก็มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองที่ มีความสุขสำหรับคนทั้งโลกอยู่แล้วนะครับเพราะนั้น
ศิลปินนักร้องมีจำนวนมาก
ภาระที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พอทราบว่ามีปัญหาแบบนี้นี่กรรมาธิการการปกครองต้องเร่งรัดนะครับ แล้วก็ผมมั่นใจว่า ฝ่ายที่เกี่ยวข้องของมหาดไทยเองก็เป็นฝ่ายที่ชัดเจนอยู่แล้วและเข้าใจอยู่แล้ว แล้วความเก่งกล้าสามารถของฝ่ายที่จะรบกับ การป้องกันปัญหาโรคโควิดทั้งหลายนี่ประเทศไทยก็ไม่ได้เป็นสองรองใคร เพราะนั้นก็ต้องทุ่มเทกันทำให้สำเร็จให้คนไทยมาเที่ยวมาฟังเพลงฟัง ดนตรงดนตรีตามภาระที่มี ผมนี่รวมไปถึงการแสดงของพี่น้องชาวอีสานที่เป็นหมอลำก็ต้องช่วยดูแลทำให้เกิดความสนุกสนานรอบคอบแล้วก็ไม่เป็นโรคเป็นภัยให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ให้ภายในหนึ่งสัปดาห์จะได้คำตอบ
ก็ต้องได้นะครับได้ทันทีผมเข้าใจว่าอะไรที่จะต้องประกาศต้องประกาศปรับก็ให้สอดคล้องกันนะครับซึ่งผมเชื่อในการทำงานของมหาดไทยก็ดีของการตำรวจก็เช่นเดียวกันนะครับจะไม่เกิดปัญหา
ค่ะ
กรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ต้องนำความผาสุก มาให้พี่น้องประชาชนให้จงได้นะครับเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของ ทุก ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง